ขี่หลังยายแล้วน่ะ ไอ้ไม้อ่ะไปไปเล่นข้างในก่อน มามานอนเล่นข้างในก่อน เอ็นหลังก่อน มึงจะไปอาบน้ำก่อนปะล่ะ
ฮึ
ยายไม่นอน
แนนเหลือให้แนนคนเดียวมึง
แม่มานอนเล่นตรงนี้ก่อน
ไป ไอ้แม่งกับแม่น้ำยายไปนอนแล้ว
ย้ายเลยย้ายขึ้นนอนเลย
ยายตื่นตีห้านอนสี่ทุ่มแล้ว
มองตาม
เรียกน้องมานอนเล่นในนี้ไป
ไปพอไปนอนไม่ต้องมามองยายเลย
<laughs> มองยายเหรอ
พอด
ง่วนเลยเว้ยไม่ยอมนอนยอมหลับ
เออไม่ยอมทิ้งเลย
เค้กอยู่ไหนอ่ะขอกินเค้กสักคำได้ไหม
หายไปแช่ตู้แล้วเปล่า
เอาไปเก็บแล้วยัง
กินอันนี้ได้ปะ
มันก็ไปตัดเอามากินได้ดิ เดี๋ยวก็แช่ตู้ทิ้งอีก
น่ากินเลยลูก กลับเลย
ไปตัดใหม่ดิไปไปตัดให้มันใหม่